สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะของช่องเต้ย ไตรญาเปิดดวง วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ random คลิปนี้ชื่อว่า คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาด พระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณ คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาด พระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวเราขอสลับไพ่ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปของช่องด้วยนะคะ เรามาดูกันซิ นะคะ มาดูกันซิพระแม่ลักษมีอยากจะบอกอะไรคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่ชอบมู ใครที่ชอบมู ใครที่ชอบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดูกันซินะคะกราบไหว้สักการะขอพรบารมีพระแม่มหาลักษมี พระเทวีแห่งความมั่งคั่ง พระเทวีแห่งความสมหวัง ความรักการงานการเงินนะคะ ครอบครัวขอพระแม่ลักษมีจงเปิดมาผ่านหน้าไพ่นะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาด พระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณนะคะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันค่ะ อะไรหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยดีไหมดีซีการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ งานใหม่ ความสุขใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความเจริญรุ่งเรืองชีวิตที่สมหวังชีวิตที่สมบูรณ์ นี่ไงพระแม่ลักษมี บอกมาแล้วนะคะหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน มาดูใบต่อไป มาดูใบต่อไปว่ามีอะไรอีก อ้าวใบต่อไปได้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา พระแม่บอกว่าถึงเวลาของเราแล้วนะถึงเวลาของเราแล้วนะคะ ถึงเวลาที่สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับเรา ถึงเวลาที่ความสมหวัง ถึงเวลาที่ ความเจริญรุ่งเรือง ถึงเวลาที่สิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเราแล้วหนึ่งถ้วยขึ้นกับ Wheel of Fortune ถึงเวลาของเราแล้วนะคะ ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะได้รับข่าวดี ได้รับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น ได้รับสิ่งที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ถึงเวลาของเราแล้ว มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปมีอะไรพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกเราอีกเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรเต้ยสลับไพ่นะเนี่ยไม่ใช่ว่า เลือกมองแล้วก็เห็นว่าดีแล้วดึงมาไม่ใช่นะเต้ยก็สับไพ่แล้วก็สุ่มดึงมาไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะ ไพ่ใบต่อไป เป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไพ่ใบต่อไปเป็น9เหรียญ9เหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะชีวิตจะดีขึ้นโชคลาภเงินทองจะไหลมาเทมาบางคนช่วงนี้ชีวิตสดใสบางคนช่วงนี้ได้เงินได้ทองบางคนช่วงนี้หยิบจับอะไรรู้สึกว่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะหรือบางคนเนี่ยพระแม่บอกว่ามีโอกาสได้โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะเห็นไหมล่ะถึงเวลาของเราแล้วความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าถึงเวลาของเราแล้วนะคะเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปพระแม่ลักษมีอยากจะบอกอะไรเราอีกนะสายมูเตรูไม่ควรพลาดนะคะใครมูเตรูใครขอพรใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครกราบไหว้บูชาอะไรนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณค่ะมาดูไพ่ใบต่อไป เป็นอะไรคะ The High Priestess เทพีพระจันทร์นะคะชีวิตจะมีความสงบร่มเย็นชีวิตจะมีความสุขนะคะคิดหวังสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าสิ่งใดที่เราเคยขอเอาไว้ใครเคยขอพรในเรื่องต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสสมหวังนะคะไม่ว่าเราจะขอพรเรื่องอะไรเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันถึงเวลาของเราไง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาถึงเวลาของเราแล้วพระแม่บอกว่าถึงเวลาของเราแล้วนะลูกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดปัญหาเรื่องราวสักทีถึงเวลาสิ่งดีๆจะหมุนเวียนเข้ามาในดวงชะตาของเราแล้ว สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะความสุขจะบังเกิดการเงินการงานจะบังเกิดนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปมีอะไรอยากจะบอกเรา ไพ่ใบต่อไปมีอะไรอยากจะบอกอีกนะคะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้นะคะ การงานจะโดดเด่นขึ้น การตัดสินใจในเรื่องต่างๆจะมีความชัดเจนหรือตัดสินใจได้ง่ายดาย การงานจะมีความมั่นคงนะคะ ชีวิตจะมีความสุขความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปอีก คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะ พระแม่ลักษมีมีอะไรอยากจะบอกคุณมาดูไพ่ใบต่อไป หนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้โอกาสใหม่ โอกาสดีการงานที่เจริญรุ่งเรือง ใครเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ใครรองานจะได้งานใหม่นะคะ ใครรอความสัมพันธ์ จะได้ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าผลิดอกออกผลเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ชีวิตช่วงนี้จะรู้สึกว่ามีความสุขความสำเร็จนะคะใครที่รออะไรเนี่ยจะได้จะสมหวังนะคะใครรอเงินจะได้เงินใครรองานจะได้งานนะคะ ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีสิ่งใหม่ๆที่ดีชีวิตที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหนึ่งไม้เท้าก็มา หนึ่งไม้เท้าก็มา สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณอีกนะคะสายมูเตลูไม่ควรพลาดพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณอีกมาดูไพ่ใบต่อไปกัน ไพ่ใบต่อไปได้อะไรคะ ห้าไม้ ห้าไม้นะคะห้าไม้ ห้าไม้คืออะไรคะบุคคลรอบข้างใครที่ก่อนหน้านี้ใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาในความสัมพันธ์มีปัญหายุ่งยากมีปัญหาบุคคลที่รู้สึกว่าทำให้ชีวิตมีความยุ่งยากยุ่งเหยิงหรือใครที่ต่อสู้กับความคิดตัวเองอยู่ใครที่ยุ่งวุ่นวายอยู่ในหัวกับความคิดตัวเองอยู่นะคะ พระแม่บอกว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วสิ่งตรงนั้น สิ่งตรงนั้นจะหมดไปนะปัญหาบุคคลรอบข้างปัญหายุ่งยากในชีวิตต่างๆปัญหาการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆหรือปัญหาที่บุคคลที่เคยมีเรื่องมีปัญหามีเรื่องมีราวกันอย่างเงี้ยจะหมดแล้วนะคะเอามาดูไพ่ใบต่อไปไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปกันไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรขอพระแม่บอกมา ไพ่ใบต่อไป เป็นอะไรคะเป็น8ไม้นะคะ8ไม้คืออะไร8ไม้นะคะบางคนจะได้รับข่าวสารได้รับการติดต่อนะคะได้รับข่าวสารได้รับการติดต่อใครที่รอข่าวการงานรอข่าวการเงิน หรือว่าใครที่ก่อนหน้านี้นะคะใครที่ก่อนหน้านี้ เคยมีปัญหาใครที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีปัญหามีเรื่องในความสัมพันธ์มีการทะเลาะในความสัมพันธ์กันจะได้รับการติดต่อจากคนที่เรามีปัญหาจะรับการติดต่อจากคนที่เราจบความสัมพันธ์กันไปยุ่งยากกันไปทะเลาะกันไปไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเป็นแฟนก็ดีเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงเป็นกัลยาณมิตรเป็นอะไรก็ช่างที่มีปัญหากันไปก่อนหน้านี้เขาจะติดต่อมานะคะเขาจะติดต่อมาจะได้รับข่าวของเขาเขาอาจจะตัวเขาอาจจะมาเองเลยก็ได้ถ้าตัวเขาไม่มาคือเขาก็อาจจะส่งข่าวมาติดต่อมาหรืออะไรให้เราได้รู้ข่าวสารของเขามาแล้วยังไงคะมาแล้วยังไงคะมาแล้วดีติดต่อมาเหมือนมาสานความสัมพันธ์เหมือนมาพูดคุยกันเหมือนมา ทำสิ่งดีๆร่วมกันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ มาดูไพ่ใบต่อไปกันไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปพระแม่ลักษมี อยากจะบอกอะไรคุณอีกนะคะคลิปนี้สายมูเตรูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีอยากจะบอกอะไรคุณอีกมาดูไพ่ใบต่อไป ใบต่อไปเป็นอะไรคะ The Fool เห็นไหม เนี่ยก็คือว่าคนที่เคยมีปัญหากันคนที่เคยมีความสัมพันธ์มีปัญหากันที่มันคนเก่าๆที่มีเรื่องมีราวกันอะไรอย่างเงี้ยจะมีการติดต่อเข้ามาก็เหมือนกับว่ามาแล้วดีไหมมาแล้วดีไงหัวใจจะว่างหัวใจจะดีเหมือนกับว่ามาแล้วครั้งนี้จะทำให้เรารู้สึกโล่งโปร่งรู้สึกสบายใจนะคะ The Fool ขึ้นคู่กับอะไรคะ The Fool ขึ้นคู่กับ8เหรียญเอ้ย9เหรียญ The Fool ขึ้นคู่กับ9เหรียญแปลว่าอะไรการเงินที่มีการความอิสระเสรีการเงินที่คล่องตัวขึ้นThe Fool นะคะขึ้นคู่กับ8เหรียญการเงินจะมีความคล่องตัวขึ้นไม่ติดไม่ขัดมีความอิสระเสรีการเงินจะรู้สึกว่าโดดเด่นนะคะกองนี้การเงินโดดเด่นนะคะถ้าใครมีการเดินทางมีโอกาสได้เงินนะคะใครเดินทางมีโอกาสได้โชคนะคะ หรือการเงินเนี่ยบางคนจะได้โชคจากคนที่ยังไงอ่ะคนที่เป็นลักษณะที่มีจิตใจสบายๆไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรอย่างเนี้ยเขาอาจจะนำโชคมาให้คุณได้ นะคะ มาดูไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะเป็น Queen of Swords นะคะเป็น Queen of Swords เป็นราชินีถือดาบ ช่วงนี้คุณจะบริหารจัดการค่ะฟันฝ่าอุปสรรคได้การงานต่างๆจะเขาเรียกว่าจะจัดการได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะหรือเราจะสามารถมีการตัดสินใจอะไรที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและตัดสินใจถูกต้องประมาณนี้เพราะว่า Queen of Swords ราชินีถือดาบเนี่ยเขาขึ้นมาคู่กับ The High Priestess The High Priestess ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเนี่ยเราจะสามารถ จัดการหรือสามารถตัดสินใจกับเรื่องต่างๆปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยตัวเราเองนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปไพ่ใบต่อไปเป็นยังไง ไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะ อันนี้นะคะอะไรคะ Judgment นะคะ Judgment คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะ Judgment ใครที่เคยพูดเอาไว้ว่าจะไปทำสังฆทานใครที่เคยคิดเอาไว้ว่าจะไปทำสังฆทานใครที่เคยมีความตั้งใจว่าจะไป เขาเรียกยังไงอะไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือไปทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรหรือไปทำบุญอะไรสักอย่างให้เจ้ากรรมนายเวรหรือให้กับดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วใครที่เคยคิดเอาไว้เคยพูดเอาไว้เคยตั้งใจเอาไว้แล้วยังไม่ได้ไปทำนะคะ เขารอแล้วนะคะเขารอแล้วนะคะเขารอแล้วบอกได้เลยนะคะว่าเขารอแล้วนะคะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะไปทำแล้วจะดีค่ะลองไปทำดูนะคะไปทำแล้วจะดีค่ะ มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณอีกนะคะ เก้าดาบนะคะเก้าดาบขึ้นคู่กับหนึ่งไม้ความวิตกกังวลเนี่ยใครที่วิตกกังวลใครที่รออะไรอยู่รอคนอยู่รองานอยู่รอเงินอยู่เขาบอกว่าไม่ต้องวิตกกังวลมันจะผ่านไปนะคะคุณกำลังวิตกกังวลเรื่องอะไรอยู่นะคะกำลังเครียดกำลังซีเรียสเรื่องอะไรอยู่เรื่องที่มันทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ย มันขึ้นคู่กับไพ่หนึ่งไม้เขาบอกว่าไม่ต้องไปวิตกกังวลไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวเราจะได้รับเขาเรียกว่าเราจะสามารถจัดการมันได้ เราจะสามารถเขาเรียกว่าจัดการบริหารมันได้ให้มันผ่านพ้นไปให้มันดีขึ้นได้นะคะมาดูไพ่ใบต่อไปค่ะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกอีก นะคะ ท่านบอกว่าช่วงนี้ให้อยู่นิ่งให้สงบทำจิตใจให้สงบไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปซีเรียสนะคะให้สงบนะคะช่วงนี้ท่านบอกว่าประมาณนี้หรือนะคะหรือมองได้อีกอย่างหนึ่งนะคะพระแม่บอกว่าคนที่เคยมีปัญหากันคนที่เคยมีประเด็นกันหรือว่าคนที่เราเนี่ยทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกทำให้เรากังวลอยู่เนี่ย แม่บอกว่าที่เงียบหายจากกันไปเลยตัดขาดกันไปเงียบขาดการติดต่อกันเลยเขาจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้เลยนะคะไม่นานเลยเร็วๆนี้เลยนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปกันคลิปนี้สายมูเตรูไม่ควรพลาดนะคะ ติดต่อมาจริงๆค่ะติดต่อมาจริงๆคนที่เคยมีปัญหากันไปคนที่เคยทำให้เสียอกเสียใจคนที่ทะเลาะกันไปคนที่มีเรื่องราวกันไปอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เป็นเพื่อนก็ดีเป็นพี่น้องเป็นคนในครอบครัวก็ดีเป็นคู่รักเป็นแฟนก็ดีจะมีการติดต่อกันแล้วติดต่อมาครั้งนี้จะมามอบความรู้สึกดีๆให้กันนะคะเพราะว่าไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นคู่กับไพ่แปดไม้เท้าจะติดต่อมาเร็วๆนี้เลยนะคะไม่นานเร็วๆนี้เลยจะติดต่อมา แน่นอนอันนี้เป็นไพ่สี่ไม้สี่ไม้ขึ้นคู่กับเดอะฟูลเขามีความตั้งจิตตั้งใจที่จะเดินทางมานะคะครอบครัวจะกลับมาเป็นครอบครัวคู่รักจะกลับมาสานสัมพันธ์จะกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตจะกลับมามอบสิ่งดีๆให้กันนะคะ ดีแล้วก็รวยด้วยนะ9เหรียญ The Fool 4ไม้ชีวิตนะคะชีวิตจะมีความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ บอกได้เลยกิจการการงานจะรุ่งเรืองเพราะว่า9เหรียญ The Fool 4ไม้เนี่ย ขึ้นคู่กันเนี่ยชีวิตจะเป็นหลักชีวิตจะมีความมั่งคั่งกิจการการงานจะมีความมั่นคงนะคะให้พิมพ์คำว่าสาธุพระแม่ลักษมีเปิดโชคนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสาธุพระแม่ลักษมีเปิดโชคเพื่อรับพลังงานดีๆรับความสมหวังรับความสำเร็จนะคะ คลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดมาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณ Queen of Wands ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้มาราชินีถือดาบมา ราชาถือไม้มาเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ค่ะคู่ครองคู่ชีวิตคู่ที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัวคู่ที่จะมา ช่วยกันทำมาหากินนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณอีก นะคะบ้านใครนะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญบ้านใครมีกุมารบ้านใครมีเด็กนะคะบ้านใครมีลักยมบ้านใครมีกุมารหรืออะไรก็ช่างที่เป็นเกี่ยวกับเด็กอะค่ะหรือมีลูกมีหลานที่เป็นเด็กหนูๆน้องๆที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเด็กนะคะ จะให้โชคนะคะพระแม่บอกว่าโชคจะมาจากเด็กนะคะโชคจะมาจากเด็กนะคะเด็กจะนำโชคนำเงินมาให้บ้านใครมีกุมารบ้านใครมีลักยมกุมารไข่ก็ดีกุมารเงินกุมารทองกุมารอะไรก็ช่างนะคะท่านจะให้โชคหนูๆน้องๆเขาจะให้โชคนะคะหรือบ้านไหนที่ไม่มีกุมารบ้านไหนที่ไม่มีกุมารนะคะเด็กจะให้โชคลูกๆหลานนะในบ้านเราอ่ะจะให้โชคนะคะ ลองถามดูแล้ว <laughs> เผื่อเขาจะบอกโชคเราได้นะคะ แม่บอกมาอย่างนี้ค่ะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไป The Moon The Moon นะคะใครที่เคยขอพรไว้เคยอธิษฐานจิตไว้เคยขอพรกับพระจันทร์ก็ดีขอพรกับองค์เทพขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ดีหรือเคยอธิษฐานจิตอธิษฐานใจขอจากตรงไหนก็ช่างไปมูเตลูที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนก็ช่างพระแม่บอกว่าพรกำลังจะสำเร็จนะคะคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะได้พรนั้นนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องฟุ้งซ่านมันจะผ่านไปได้ มันจะผ่านไปได้นะคะเราจะสมหวังพรที่เราเคยขอหรือจิตที่เราเคยปรารถนาอธิษฐานไว้ที่เราได้ไปทำบุญก็ดีไปอะไรไปมูเตลูที่สถานที่ต่างๆก็ดีนะคะพรกำลังจะสมหวังเข้ามาดูไพ่ใบต่อไป ใบต่อไปบอกว่ารอได้เลยนะคะสองไม้เท้านะคะรอได้เลยรอรับสิ่งดีๆสองไม้นี่นะคะรอรับสิ่งดีๆรอรับอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองรอรับโชคลาภเงินทองรอรับความมั่นคงในชีวิตกิจการหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงครอบครัวจะมีความสุขนะคะหรือคนที่เรารอหรือคนที่เรามีปัญหากันไปคนที่ทะเลาะมีประเด็นกันไปนะคะเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์กลับมามีการพูดคุยมอบความรู้สึกดีๆให้กันนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเป็นไพ่หกเหรียญนะคะหกเหรียญพระแม่บอกว่านะคะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะหกเหรียญพระแม่บอกว่าช่วงนี้ใครทำบุญทำทานใครไปทำทานให้ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสใครที่บริจาคเป็นสิ่งของก็ได้เป็นเงินก็ได้เป็นอาหารก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นการบริจาคทำทานให้กับผู้ยากไร้ที่ด้อยโอกาสนะคะ บุญตรงนี้จะส่งผลนะคะจะส่งผลให้เรามีโชคลาภจะส่งผลให้กิจการเราดีจะส่งผลให้ธุรกิจความมั่นคงเกิดขึ้นในตัวเราจะส่งผลให้ครอบครัวสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือนะคะหรือไพ่หกเหรียญถ้ามองอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันที่มีประเด็นกันไปที่มีเรื่องราวกันไปจะย้อนกลับมาขอโทษกันให้อภัยกันมีการขอโทษกันมีการให้อภัยกันมีการคืนดีกันมีการให้ความยุติธรรมในชีวิตต่อกันนะคะแล้วช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะพระแม่บอกว่าให้ไปมูเตรูโดยการทำทานค่ะการบริจาคทานนะคะบริจาคทานกับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้นะคะและความยุติธรรมจะเข้ามาในชีวิตเราเห็นไหมเขาถือตาชั่งเนี่ยไพ่หกเหรียญเนี่ยเขาถือตาชั่งความยุติธรรมจะกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะคลิปนี้สายมูเตรูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะมาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะ เป็นยังไง6ไม้9ไม้ 9ไม้นะคะ9ไม้4ไม้ The Fool 9เหรียญนะ9เหรียญ The Fool 4ไม้9ไม้นะคะ จะมีการปักหลักเลยทีเนี้ยนะคะจะปักหลักตั้งจิตตั้งใจสร้างครอบสร้างครัวปักหลักตั้งจิตตั้งใจทำมาหากินจะปักหลักตั้งจิตตั้งใจร่วมสร้างธุรกิจกิจการร่วมสร้างอะไรต่างๆให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นใครล่ะจะปักหลักก็คนที่เราเคยมีปัญหามีประเด็นกันไปคนที่มีเรื่องมีราวกันไปเข้ามาครั้งเนี้ยเขาจะไม่ไปไหนเขาจะปักหลักอยู่ร่วมหอโรงโรงร่วมสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมสร้างครอบครัวสร้างชีวิตที่มีความมั่นคงมีหลักมีฐานเกิดขึ้นนะคะพระแม่บอกมาอย่างนี้ เรามาดูไพ่ใบต่อไปคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกอีก อะไรคะลูก The Hermit นะคะ The Hermit คนไหนมีครูบาอาจารย์คนไหนมีพระฤาษีบ้านไหนมีนักพจน์นักบวชบ้านไหนมีการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การขอพรนะคะให้ทำนะคะให้ทำใครที่ทำอยู่ทำไปเรื่อยๆ นะคะใครที่ทำอยู่ให้ทำไปเรื่อยๆนะคะครูบาอาจารย์จะนำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางบรมครูพระฤาษีนักพจน์นักบวชพ่อหมอชีวกปู่ฤาษีต่างๆนะคะหรือว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ได้ท่านไหนก็ช่างจะนำทางนำแสงสว่างให้กับเรานะคะจะนำความชัดเจนความเจริญรุ่งเรืองให้กับเรานะคะถ้าใครเคยสวดมนต์ปฏิบัติอยู่แล้วจะดีมากแต่ถ้าใครก่อนหน้านี้แต่ก่อนโน้นเคยปฏิบัติเคยกราบไหว้เคยสวดมนต์เคยบูชาแต่มาพักหลังๆเนี้ยได้แต่ไหว้เฉยๆไม่สวดมนต์ไม่ปฏิบัติ แต่คือว่าเคยสวดแล้วก็หยุดสวดไปไม่สวดไม่ไหว้หรือห่างไปอย่างเนี้ยนะคะครูบาอาจารย์ออกมาบอกให้ทำนิดหนึ่งนะคะลูกให้ทำให้ไหว้ให้ปฏิบัติสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำนะคะความสงบความร่มเย็นความเป็นสุข กิจการต่างๆการงานต่างๆชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนะคะครูบาอาจารย์จะถือตะเกียงเนี่ยแสงสว่างจะนำทางให้นะคะครูบาอาจารย์จะนำแสงสว่างนำทางให้ชีวิตเรานะคะพระแม่ลักษมีบอกเช่นนี้อ่านเช่นนี้อ่านตามไพ่เลยนะคะ The Hermit นะคะThe Hermit นะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปสายคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดพระแม่ลักษมีมีอะไรอยากจะบอกคุณอีกนะคะอีก2ใบค่ะTemperance นะคะ Temperance การบริหารจัดการชีวิตตัวเอง ช่วงนี้เราจะสามารถบริหารจัดการได้สารพัดเรื่องเลย บริหารจัดการหน้าที่การงานที่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะความสัมพันธ์ที่มีปัญหามาก่อนจะบริหารจัดการได้ชีวิตที่มันรู้สึกแต่ก่อนนี่ยากแต่ก่อนนี่มีแต่ปัญหาแต่ก่อนที่มีเรื่องมีความทุกข์ยากเนี่ยเราจะสามารถบริหารจัดการได้แต่เราจะต้องไปทำตามที่ไพ่แนะนำก่อนนะคะเราจะต้องไปทำตามที่ไพ่แนะนำก่อนนะคะแล้วพระแม่บอกว่าใครที่รู้สึกมีปัญหาติดขัดเรื่องใดให้กรวดน้ำให้กับเรื่องนั้นๆนะคะตั้งจิตตั้งใจสวดมนต์สวดพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระไหว้ครูบาอาจารย์ปฏิบัตินะคะแล้วก็กรวดน้ำเรามีปัญหาอุปสรรคเรื่องใดกรวดน้ำให้กับเรื่องนั้นๆนะคะแล้วจะดีขึ้นนะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายกันคลิปนี้สายมูเตลูไม่ควรพลาดพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณมาดูไพ่ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายเป็น King of Cup ค่ะต่อไปจะได้รับความมั่นคงความรู้สึกดีๆความรักดีๆชีวิตที่ดีขึ้นนะคะกิจการการงานจะดีขึ้นนะคะความภาคภูมิใจจะเกิดขึ้นในตัวเราความชื่นอกชื่นใจความดีใจความยินดีจะเกิดขึ้นในตัวเรา King of Cup นะคะ ไพ่ท้ายกองเป็นอะไรคะไพ่ท้ายกองเป็นสี่เหรียญนะคะท้ายกองเป็นสี่เหรียญใครที่คิดจะเก็บเงินจะได้เงินเก็บจะมีเงินเก็บนะคะใครที่ตั้งใจเก็บเงินนะคะจะมีเงินเก็บนะคะเราจะมีเงินเก็บมากขึ้นจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะแล้วคนที่เคยมีประเด็นมีความสัมพันธ์ที่มันเคยมีปัญหากันเนี่ยกลับมาครั้งนี้เขาจะหวงคุณมากนะคะเขาจะหวงแหนคุณมากเขาจะไม่อยากให้คุณหลุดมือออกไปอีกแล้วประมาณนี้นะคะการงานธุรกิจต่างๆนะคะจะสามารถทำเงินให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นมีเพิ่มพูนผลผลิตเพิ่มพูนรายได้มากขึ้นนะคะหรือบางคนจะมีโชคมีลาภตามที่เคยอ่านไป เมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะจะมีโชคมีลาภดังที่อ่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเรนดอมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสายมูเตลูไม่ควรพลาดพระแม่ลักษมีมีอะไรจะบอกคุณพระแม่บอกไปแล้วให้ทำอย่างไรนะคะปฏิบัติอย่างไรนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะให้พิมพ์คำว่าสาธุพระแม่ลักษมีเปิดโชคนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปของช่องเต้ยไตรญาเปิดดวงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ